一不小心，它就可能会产生并发症，失去它的排毒功能。
SunitJo Travel Channel ครับ คลองถม กรุงเทพครับ โอ้มีหลากหลายครับสินค้านะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก โซนนี้เป็นประดับยนต์นะฮะแล้วก็มีพวก อิเล็กทรอนิกส์นะฮะสินค้านำเข้าจากเมืองจีนนะครับ โทรศัพท์มือถือ เกมวิดีโอแล้วพวกนี้ครับมีขายหมดนะฮะ แล้วก็พวก เครื่องบินบังคับรถบังคับนะฮะ มีขายกันเยอะแยะเลยครับสำหรับคนที่ชอบ พวก ของไอทีนะครับของสินค้าใหม่ๆนะครับที่มาจากนำเข้าจากเมืองจีนนะฮะ ก็มาหาดูได้เลยครับแถวนี้นะฮะ เข้าตอนนี้
โห300มัน
เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอาจจะอธิบายไม่หมดนะฮะ แบบนี้ลองถามว่าพัดลมมือถือ นี่ครับแบบนี้ก็ดีนะพัดลมมือถือเนี่ยหนีบได้เหมือนกันเนี่ยรุ่นใหม่ ฮะ เป็นรุ่นใหม่
เนี่ยแบบเนี้ยรุ่นในรถมีอันนี้
หนีบได้ GPS นะฮะ กล้องรถยนต์ เนี่ยร้านนี้น่าจะถามได้ มีพัดลมมือถืออีกแบบหนึ่งไหมฮะที่เป็นพลาสติกอ่ะ อันนี้เขามีแต่แบบนี้
ลองดูร้านนี้
ร้านไหนร้านตรงข้ามนี้ เคยมีบังคับครับโอ้เยอะ
นี่ร้านนี้
ร้านนี้
ร้านเสียนะ
อ๋อร้านเสียนี่ พัดลมอ่ะพลาสติกอะฮะ ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ ตัวใหญ่ พัดลม โซนนี้มั้งโซนนี้ โซนนี้เหรอ ครับมา โอ้วิดีโอซีดี มีกระป๋องกระเป๋ามีประดับยนต์ กล้องวงจรปิดมีหมดเลย ครับ เทคโนโลยีไอที GPS มีหมดครับ ไฟรถยนต์ เนี่ยครับสินค้าแบบนี้ครับมาจากเมืองจีนนะฮะสกูตเตอร์พวก รถอะไรต่างๆมีหมดครับ โอ้ต่างชาติก็มาเดินกันด้วยครับ นะครับเป็นของถูกนะฮะ อ๋อนี่ร้านนี้ พอดีเราจะมาดูพัดลมมือถือกันนะครับ เขาหลบหน่อยหลบทางเขาหน่อย นู่นนะพัดลมมือถือ
ทีวี
นี่
ก็บอกเขาเลยเอาสีอื่นเขาก็มี คนขายเขายังสีดำเลยทำไมไฟเขาต้องมีดิ
เดินไปนะเดินไปหน่อย
มาหาเรื่องมาเนี่ยไม่ได้หาเรื่องนะผมมา
เดินไปหน่อย
เป็นลูกค้า
นี่แบบนี้ได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แบบไหนอะ นี่ไงแบบนี้
แบบนี้ใช่ไหมถามดู
เอานี้ออก เอาปลั๊กเสียบ
เนี่ยพัดลมนี่เสียบรถยนต์ได้เลยนะครับอันนี้ชาร์จแบตเตอรี่ที่เสียบปลั๊ก
อันนี้ไอ้แผงนี่อันเท่าไหร่ครับ
ไหนครับ
ใช้ <laughs> ในรถยนต์ได้
นี่คือแผงอะไรอ่ะ
ตะข่าย
น่าจะมีแปลงไฟได้นะครับตรงนี้แปลงไฟอ๋อได้ครับ220 โวลต์
ชุดใหญ่คือ
เสียบที่จุดบุหรี่นะฮะ
ยาวเท่าไหร่2 เมตรคูณ2
แบบนี้นะครับ
เมตรเหรอ
ลมแรงกว่า
นี่ไงแบบชาร์จที่จุดบุหรี่ได้ตรงนี้เป่าได้รถได้เลยเนี่ย หนีบได้เลยเนี่ยมาใหม่ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับที่ชาร์จรถยนต์ อันนี้เหมาะสำหรับรถที่ว่าไม่มีแอร์นะเป็นพวกรถบรรทุกรถอะไรพวกนี้ครับ ไหนเจ้าของร้านเอ่ย
ว่าไงครับ
ไอ้แบบนี้มีไหมฮะที่หนีบแบบพลาสติกนี่ครับ
มีครับตัว180 บาทครับ
โอเค
150ครับ
มีคะสีใช่ป่ะ
พระสีเดียวหมดเลย
ไม่มีภาษีมีแต่สีเดียว
เที่ยวที่แล้วเราไม่ได้เอาไปแบบนี้นะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
แบบนี้
แบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
ให้พี่เขาลองปิดดูให้พี่เขาลอง
ลองปิดดูดิว่ามัน
ใช่แหละเหมือนกัน
อ๋อใช่ ใช่ใช่ไหม
ตัวเดียว
เหมือนกัน
ของผมมีขายอยู่ตัวเดียวแล้วก็เป็นตัวใหญ่
ที่มันดึงออกได้นะที่มันดึงออกได้
เนี่ยดอดได้
ใช่ใช่
ใช่มันก็ดึงออก
ตัวนี้ไม่ต้องถอด
ก็โอเคแหละพอเดินไม่ต้องเดินหาแล้วเอา
ไม่ลดอีกแล้วอ่ะ
ราคาส่งแล้วพี่
แล้วราคาหมดแล้วอ่ะ
ก็นี่ไง
พี่อันนี้ใช้ไฟแปลงไฟเหรอตัวนี้
ใช้ไฟรถเลยครับ
มันตรงใช่ไหมไม่ต้องแปลงใช่ไหมมันต่อตรง
ไม่ต้องเสียเขาที่จุดบุหรี่มีสวิตช์ปิดเปิด
อันนี้คือ อ๋อนึกว่าตัวนี้เป็นตัวแปลงไม่ใช่อ๋อตัวเร่งเฉยๆ
แล้วก็ตัวเร่ง แล้วก็ตัวเร่ง
อันนี้เป็นไฟ12โวลต์
นี่เท่าไหร่
12 โวลต์นะครับ
ตัวใหญ่350ตัว9 นิ้วก็250อันนั้น
250 350
10 ตัวเลยเหรอ
เอาหนีบเล็กให้10ตัว หนีบเล็ก10ตัวเอาถุงไปใส่เลย
โอ้มีเยอะแยะเลยครับนี่จานดาวเทียมก็มีครับโอ้เพื่อนๆถ้าแหมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยมาแล้วนะแต่บางคนอาจจะไม่เคยมาเดินนะครับ ก็สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ก็คุณภาพก็ดูกันเอาเองนะครับว่าดีไม่ดียังไงนะฮะรู้สึกว่าเยอะมากเลยครับ Memory อะไรก็มีครับ ทีวีจอแบนอะไรพวกนี้ครับเกมมีหมดเลยครับ จักรยานโหนี่ครับจักรยานนำเข้าฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเลือดได้ตัวภัย
วิทยุสื่อสารก็มีครับเครื่องเสียงก็มี เกม ก็ตั้งในกราฟ
โอเค โอเค
ตอนนี้มันจะมีงาน
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย ได้
ใช้พลังงานอะไรวะใช้
ค่ะเซลล์
เฮ้ยดีอ่ะลองไปอันดูตัวนึงดิ
นี่อย่างเงี้ยที่กำลังฮิตนะจะเป็น
ไปไหนครับ
อ๋อ
อ๋อแบบนี้เหรอ
อันนี้ 130 บาท
เฮ้ยดีอ่ะ ลองไปใช้สักตัวดิ เอามาใช้พลังงานแสงอาทิตย์เหรอ
ตกลงเอาเขียวสีอะไรวะ
ชาร์จ
แสงอาทิตย์
ชาร์จแบต
สี เอ้ย อะไรวะ
<laughs> งง
เขาทางงง
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
ชาร์จไฟฟ้าใส่ถ่าน
ชาร์จไฟฟ้าก็ได้ใส่ถ่านก็ได้ ได้สามแบบเลย
สูตรมี
น้ำเข้าไหมอ่ะ
อ๋อ โหก็อย่าให้โดนน้ำเลย
หมายถึงว่า
เข้าไปไว้กลางแจ้งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆไม่ต้องไปถึงแบบว่าไปกลางแดดอะไรนะพี่ขอให้มันมีแสงให้มันรองรับได้อะเหมือนกับเป็นชายคาเราไว้อย่างเนี้ยแสงมันผ่านเข้ามาถึงเราก็ได้แล้วอ่ะ
มันใช้ชาร์จก็ได้
อันนี้สว่างกว่ารู้สึกนะน่าจะสว่างกว่า
พอกัน
พอกันเหรอ
เนี่ยพอกัน
แต่แบบเนี้ยฟ้าฟอร์มจะสวยกว่านะเนี่ย
นี่เหรออันนี้หลีได้เหรอ
ดีได้
อันนั้นลี
อ๋อหลีได้โอ้เนี่ยรุ่นใหม่ครับเร่งได้หลีได้นะ สินค้ามาจากเมืองจีนนะพวกนี้นะ สุดยอดแล้วครับเทคโนโลยีเขา
ชี้ว่าแบบนี้
ถ้าเสียบต่อตรงได้ไหม โอ้นี่ก็มาใหม่พัดลมอะไรพัดลมมือถือ
เอ้ยเอาสีอะไรสีชมพูใช่ไหม
สีชมพู
ป้า
สีฟ้า
เอาไปสีชมพูก่อน
เอาดำไปเลยละกันไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน
โอเคโอเคโอเค
ไม่
ตกลงว่าสีชมพูให้แม่นะ
เล่นอันนี้ไม่เล่น
เอาดำ
เรา เป็นลูกผู้ชายเราต้องเสียสละให้แม่ดิสีชมพูเอาไหม
ไม่เล่นไม่เล่นนั้นนะ
อ่า
โอเคเปล่า โอเคนะให้แม่ไปก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเวลาเราขอตังค์จะได้เยอะขึ้น
เอานี้อันหนึ่งนะอันนี้ไปลองดูอันหนึ่งนะ เนี่ย
เยอะไหม
เวลากลางคืนไฟดับอ่ะดีเชื่ออาร์นี่
โอ้โหมันใช้ไม่ได้หรอก
ได้
ได้ไฟดับใช้ได้
มันใช้ได้แค่แป๊บ
สว่าง
นิดเดียวเอง
ใครบอกแป๊บเนี่ยจะได้ทั้งหลายชั่วโมง
อ๋อคนละแบบแบบนี้แบบนี้ดีกว่านี่แล้วลองชักขึ้นมา
เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอันนี้สว่างกว่า นี่สว่างโล่งเลยครับ
แล้วก็ดังมาปะ
นี่เวลาไฟดับนะครับผมว่าดีนะแบบเนี้ย
ไอ้ไฟ
ไม่แพงด้วยนะ100 กว่าบาทเองนี่บอกราคาไปเลยนะครับ
ดาวตกนี่เท่าไหร่
ไม่แพงไอ้แบบนี้เลยนะ
เนี่ย
อันนี้อันหนึ่ง
ได้ไง
130 บาท
เท่าไหร่
ร้อยเท่าไหร่
130เอง ซื้อไว้เวลาไฟดับโอเคนะครับเดี๋ยวอันนี้ไปลองดู
แท่งมันอยู่550
นี่ครับเวลาเก็บก็ปึ๊บนี่สะดวกสบายครับพกพานะฮะ
แปดอันเลยใช่ไหมครับ
เป็นสินค้ามาใหม่
โตก็กินได้แล้วลูก
558 แท่ง
โตแล้วเดี๋ยวต้มเลย ย่างดีกว่าอร่อย
ไปแล้วตก
เดี๋ยวนะน้ำแข็งแป๊บ
คู่ให้มันหน่อยหาคู่หนึ่ง
เอาแบบนี้ตัวหนึ่งครับเอาตัวเดียวพอใช่ไหม
หยิบอยู่ครับ
อันนี้อ่ะหยิบอยู่ ตัวนี้
อันนี้ราคาส่งเท่าไหร่100เหรอ
ถ้าลังหนึ่งก็72ตัวให้110 บาท
อ๋อ72ตัว
เยอะเกิน
ขายได้นะเนี่ย
ไม่ก็จะเอาไปดูก่อนไง
ไปเปิดให้เขาดู
เอามานี่ก็สวย
อันนี้ชาร์จแบตได้ครับ
พี่ดับไม่ได้
ชาร์จแบตแล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี่ครับโซลาร์เซลล์ด้านบนนี้นะ ชาร์จแบตแล้วก็ใส่ถ่านก็ได้นะครับพลังงานมาจาก3ทางนะฮะ
ได้แล้ว
โซลาร์เซลล์ ชาร์จแล้วก็ใช้ถ่านนะครับแหล่งพลังงานมาจาก3แหล่งนะฮะ นี่ครับ พกพาสะดวกสบาย
เอาหรือเปล่าหรือว่าเอาอันนี้ไปดูตัวอย่าง
พี่ก็เปลี่ยนใจอลังนะพี่
เอายัง
ฮะ
ยัง
ตัวนี้ก็ดีนะสว่างนะ
เอาอันนี้ดีกว่าเอาไปลองดู
ไม่เอาอย่างละตัว เอาอย่างละตัวไม่เป็นไรหรอกไม่แพง เอานี้ด้วยอันนู้นด้วย อย่างละตัว เพราะว่าที่บ้านที่บางเบิดไฟดับบ่อยนะครับลองเอาไปดูนะฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ลองให้เลยไม่ต้องลองหรอ ครับไม่ได้ลองให้เลยนะ
นี่นะครับไว้หัวเตียงได้เลยนั่งกลางคืนสว่างแน่นอนครับเนี่ย
VIP
อันนี้มันปรับได้อย่างเดียวใช่ไหมพี่
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้า
ดื้อเหรอดื้อ
จำร้านได้ไหมเนี่ย
เอานำบัตรมานำบัตร
ดื้อเหรอดื้อเหรอ
ส่วนใหญ่จะซื้อแล้วก็จำไม่ได้มันหลงซอย
ใครอยู่ในนั้น เบอร์สอง ใครอยู่ในนั้น
แบบดำเอายังฮะแบบดำ
อันบนเหรอ
แบบนี้ด้วยนะตัวนึง
เฮ้ยพ่อ
จ้ามีแค่
ก็เป็นสินค้าที่มาจากเมืองจีนนะครับก็เพื่อนๆก็มาดูนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆมันไม่แพงครับแต่ว่าคุณภาพนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าดีไม่ดียังไงก็เพื่อนๆก็มา